สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนดาวน์โหลดตัวรัน Swift กันนะครับ โดยอย่างแรกให้ทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ รอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ถ้ามันดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ทุกคนไปดาวน์โหลด bloxstrap ครับ กดเข้ามาในนี้แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์แล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วก็กดไปตรง Swift ครับ ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้กด Run Anyway ครับ โอเค พอสักพักหนึ่งครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ รอให้มันโหลดเสร็จครับ อ๋อ แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผมเคยโหลดไปแล้ว มันก็เลยทำให้ผมไม่ต้องใส่คีย์นะครับ ส่วนวิธีการเอาคีย์ผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือ พอมันขึ้นมาหน้าต่างแบบผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มันจะเขียนว่า get key นะครับ ให้ทุกคนกด get key แล้วก็ทำตามที่มันบอกเลยนะครับ มันจะมีสามระดับครับ พอทำเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบผมเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราลองไปทดสอบใน Roblox กันครับ ผมจะเปิด bloxstrap ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วผมจะไปเข้าใน map ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ จะได้ไม่โดนแบน เออพอเข้ามาแล้ว ผมก็ลองกด run สคริปต์ที่ผมเคยทำเอาไว้ครับ อ่า นี่ครับ ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาคลิปดีๆมาฝากอีกนะครับ